บ้านเมืองมันมืดมน บ่ฮู้จะไปเปิ้งใผตี้ไหน วิธีนี้ก็แล้วกั๋นเน่อ ถูกหวยรวยแชร์ตวยเปิ้นก็ยังแควน ขนาดตะวาเปิ้นมาเจียงใหม่มาเถิงมืดทึก คนแห่แหนแตนแต๊ คนไปต้อนรับสาปแช่ง โอ้ย คนไปต้อนรับขับสู้ ลืมไป <laughs> ปี้สาวสองพันมีวิธีนี้ อันนี้มีเลข 0 ถึงเลข 9 อันนี้มีเลข 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ในภาชนะชุบแสง มือบ่ได้ติดแม่เหล็ก สลากกินแบ่งงวดนี้ แต่ เจ้าหน้าที่ของกูเนี่ย เจ้าหน้าที่ของกูเนี่ย เจ้าหน้าที่ ในภาชนะชุบแสง บ่มีแม่เหล็ก เขย่าเหียก่อน เนาะ มาแล้ว บ่ฮู้เลขหยัง อยู่ในนี่แล้ว แต่ หลักที่ 1 หลักที่ 2 แต่ เลขที่ออก ได้แก่ มานี่ละเนอะ ได้มาสองเลข สองเลขสองใบ อันนี้ไม่ใช้แล้วเนาะ เอาไว้นี้ อันนี้ไม่ใช้แล้ว เอาไว้นี้ อันนี้ที่ได้เลขมาสองตัว สองตัวอยู่ในนี้ นี่ นี่ จะได้อะหยัง บ้านเมืองจะได้สว่างไสวเนาะ จะได้ฮิมาก๊าขึ้น ถ้าฮิบ่มาก๊าบ่ขึ้น ก็หวังตังโจคตังหวย หวังตังร่ำตังรวย หวังทางนี้ ปี้สาวสองพันเปิดออกมาแล้ว เลขที่ออก หมายเลขนี้ได้แก่ เลข 6 นะเจ้า ได้ 6 มาตั๋วนึ่งแล้วเจ้า เลขที่ 2 เลขที่ออก ได้เลข 2 มาเจ้า ได้เลข 2 มานะเจ้า สรุปแล้วสองตั๋วคือได้เลข 6 แล้วก็ได้เลข 2 ตวยกั๋นมาติดๆ จะ 62 หรือจะ 26 หรือบ่จักสัก 6 หรือบ่สัก 2 แต่ก็เยียะหยังบ่ได้ เพราะว่าบ่มีอะหยังตี้เปิ้งแล้วเรียบร้อยนะเจ้า เศรษฐกิจก็ไปแล้ว เปิ้นบริหารดีเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้า มันไม่มีหวัง มันหมดหวัง ไม้สอดต๋ากวย แต่เลขตี้ออกงวดนี้คือเลข 62 นะเจ้า นะ เลขตี้ออกคือ 62 ได้ฤกษ์ได้ยามมาเรียบร้อย ปากั๋นไปเนอะปี้เนอะ เนาะ เนาะ ถ้าบ่รวยก็เสี่ยงนะเจ้า จะไปแตงนักเนอะ นะเจ้า ใบสองใบปอ อันนี้คู่มือก๋านซื้อสลากกินแบ่งนะเจ้า ปี้สาวสองพันไปแล้วเจ้า อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่ได้มาเพราะโชคช่วยนะเจ้า ต้องต่อสู้และฝ่าฟัน อย่าหวังอะไรลมๆ แล้งๆ ขนาดฝากความหวังไว้จะหื้อเปิ้นแก้ปัญหานะเจ้า ปัญหาใหญ่ระดับประเทศเปิ้นยังแก้บ่ได้นะเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นต้องสมองสองมือของเรานะเจ้า ปี้สาวคีบออกมาแล้วได้เลข 6 กับเลข 2 นะเจ้า อย่าลืมนะเจ้า ซื้อรถมือสองสักคัน ไปที่นพดลยูสคาร์ อาณาจักรรถยนต์มือสองใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ มีมากมายกว่า 200 คัน 300 คัน ซื้อแล้วการันตีดูแลฟรี 2 ปี๋นะเจ้า ดาวน์เริ่มต้น จองเริ่มต้นแค่ 199 บาทนะเจ้า